จะใช้ Huawei Band แต่ไม่มี Huawei Health ทำยังไงดี วิธีติดตั้งก็ไม่ยากค่ะ ให้เราสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้า Huawei Band ของเราแบบนี้ กดลิงก์เข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกรุ่นของมือถือที่เราใช้ ในคลิปนี้เป็นของ Samsung นะคะ เขาก็จะเด้งเข้า Galaxy Store แบบนี้นะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเปิดแอปเข้าไป แล้วก็กดยอมรับนะคะ อนุญาตการเข้าถึง จากนั้นนะคะก็จะมีขึ้นให้เราอัปเดตแบบนี้ ก็สามารถอัปเดตเวอร์ชันได้เลยค่ะ วิธีเชื่อมต่อ Smart Band กับมือถือ ขั้นตอนแรกก็ให้เราล็อกอินด้วย Huawei ไอ ดี นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลงทะเบียนเนี่ย ก็ให้กดลงทะเบียน แต่ถ้าใครเคยใช้ Huawei มาบ้างแล้ว มี ไอ ดี Huawei แล้วนะคะ ก็สามารถกรอก ไอ ดี ใส่ Password แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยแบบนี้นะคะ ต่อมาให้เราไปที่อุปกรณ์ กดเพิ่มอุปกรณ์ เลือกขณะใช้แอป รอสักครู่นะคะ ก็จะขึ้นชื่ออุปกรณ์ Huawei Band ของเราแบบนี้ กดเชื่อมต่อได้เลยค่ะ กดอนุญาตการเข้าถึง แล้วก็กดเครื่องหมายถูกที่หน้าจอ Smart Band ยังไม่จบนะคะ เหลืออีกนิดนึง ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็กดถัดไป ต่อมาเขาก็จะให้เราอัปเดตเวอร์ชันนะคะ เลือกจับคู่ อันนี้เราสามารถดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi แบบอัตโนมัติได้เลยนะคะ แต่ว่าแม่โบอ่ะไม่ได้ใช้ Wi-Fi อยู่ตอนนี้ก็ขอเป็นการดาวน์โหลดเอง แล้วก็มากดอัปเดตที่หน้าจอ Smart Band นะคะ กดเครื่องหมายถูก แล้วก็รอเขาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะ ถ้าเรามาดูในมือถือนะคะ เขาก็จะมีบอกนะว่าการอัปเดตครั้งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้าง แล้วตอนนี้ก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เครื่องสวยมาก ใสนิ่มๆ